สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการรีทัชภาพนะครับ การตัดต่อภาพโดยใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับสำหรับ Photoshop นะครับ ซึ่งสามารถใช้ทั้งกับ Photoshop CC ซี เอส นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือ Pen Tool เนี่ยในการไดคัทและตัดภาพ หรือว่าจะนำมาทำเป็นภาพประกอบเหมือนภาพตัวอย่างที่ผมทำไว้ให้ดูเนี่ยได้หมดนะครับ มีเวอร์ชันไหนก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเครื่องมือ Pen Tool เนี่ยเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำหรับไดคัทภาพในโปรแกรม Photoshop อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีในการสร้างงานนะครับ เพราะเวลาที่เราเห็นพวกภาพโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะโซเชียลมีเดียบน Facebook Instagram Twitter นะครับ หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ รวมรวมถึงงานสิ่งพิมพ์ด้วยเนี่ยเขาก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ ในการที่สร้างสรรค์ ภาพนะครับ เป็นภาพประกอบในงานกราฟิกและงานโฆษณา โดยการใช้เครื่องมือ Photoshop นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะครับ ก็คุณก็ลองหาภาพตัวอย่างอะไรก็ได้นะครับ มานะครับ ส่วนภาพที่ผมเอามาใช้เนี่ยผม search จากเว็บ unsplash นะครับ .com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่แจกรูปภาพฟรีแล้วก็ลองมาทำกัน ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเลือกเครื่องมือ Pen Tool ก่อน เพื่อที่จะสร้าง นะครับเส้น path เส้น path คืออะไร เส้น path เนี่ยมันคือเส้นที่ เราวาดขึ้นมาด้วยเครื่องมือปากกานะครับเอาไว้ทำเป็น selection หรือใช้ในการวาดรูปเป็นรูปทรงวัตถุต่างๆนะครับ วาดการ์ตูนการ์ตูนโลโก้โลโก้ต่างจะใช้เครื่องมือ Pen Tool อันนี้คือเป็นภาพตัวอย่างที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีเป็นภาพ แผงไม้นะครับกับดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ใบไม้นะครับถ้วยกาแฟรวมถึง นะครับภาพโต๊ะนะครับอ่าเนี่ยเครื่องมือ Pen Tool นะครับซึ่ง Pen Tool เนี่ยก็ใช้สร้างเส้น path ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มทำกัน ซึ่งเวลาที่เราทำเนี่ยเวลาเราคลิกเนี่ยครับแล้วเรายืดแขนออกมาเนี่ยก็คือเวลาทำเส้นโค้งนะครับเราค่อยๆทำไปทีละจุด เวลาที่เราทำเส้นโค้งจุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจุดต่อไปเราไม่แน่ใจว่าความโค้งเนี่ยมันมีองศาเท่ากันหรือเปล่า เราต้องตัดแขนออกก่อน ซึ่งการตัดแขนให้คุณกดปุ่ม Alternate นะครับหรือว่า Option นะครับแล้วก็คลิกเมาส์ลงไปจุดที่เราทำเส้นเส้นโค้งขึ้นมาล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยลงไปมันจะตัดแขนออกออกข้างนึงจะเป็นการลบความทรงจำแล้วคราวนี้เราไปจุดต่อไปเราก็สามารถที่ปรับองศาของเส้นโค้ง หรือว่าเส้นเป็นเส้นตรงเส้นเฉียงต่างๆเนี่ยได้ตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆ คลิกไปตามรอบๆรูปแก้วกาแฟนี้อ่าเราค่อยๆไดคัทนะครับ ตรงไหนที่เป็นส่วนโค้งพอคลิกปุ๊บกดเมาส์แช่ไว้ แล้วก็ลองลากเมาส์เข้าหาตัวดูครับ มันจะทำเป็นโค้งคว่ำลงแล้วเราขยับ ข้อมือนะครับ ไปทางด้านซ้ายด้านขวาลากเมาส์ไปอ่ะเพื่อที่จะปรับองศา ของเส้นนะครับ ให้มัน ได้แนบไปกับรูปภาพเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยเราค่อยๆไปทีละจุดจุดไหนที่เป็นเส้นตรงคลิกแล้วปล่อย นะครับ ถ้าองศาใกล้เคียงกันเราสามารถคลิกต่อเนื่องได้เลย คลิกเส้นต่อเนื่องได้เลยอย่างเงี้ยนะครับอ่าองศาใกล้เคียงกันผมก็คลิกต่อเลย ถ้าตรงไหนไม่ใช่ก็คือกด Alternate ค้างไว้หรือว่ากด Option ค้างไว้สำหรับเครื่อง Mac แล้วคลิกเมาส์ลงไปตรงจุดที่เราทำเส้นโค้งไว้ล่าสุดนะครับแล้วมันจะลบแขนออกให้แล้วคราวนี้จุดต่อไปเราก็สามารถสร้างเส้นโค้งที่เป็นองศาแบบอื่นได้นะครับ รวมถึงถ้าจะเป็นเส้นตรงเส้นอะไรก็สามารถสร้างได้เนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้อ่าคลิกไป นะครับผมค่อยๆคลิกต่อเส้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนข้างในที่หูจักแก้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็น เส้นพาสชุดสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราเดินรอบๆตัวแก้วกาแฟนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวคุณค่อยๆเดินเส้นไปนะรอบๆแก้วกาแฟเลยนะครับอ่า ผมก็คลิกไปเรื่อยๆครับ นะครับคลิกเลยนะครับ แบบนี้อ่าเวลาย้อนขึ้นไปด้านบนเนี่ยให้ลากเมาส์ไปด้านหน้านะครับเมื่อกี้เราลากเข้าหาตัวเพราะว่าเส้นโค้งมันลงมาด้านล่างใช่ไหมครับแต่ถ้าไปด้านหน้าเนี่ยคลิกปุ๊บดันเมาส์ไปข้างหน้ายืดแขนแล้วก็ค่อยๆเลื่อนข้อมือซ้ายขวาเพื่อจะปรับองศาของเส้นนะครับเนี่ย คุณค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำผิดกด Command Z หรือ Control Z เพื่อย้อนขั้นตอนการทำงานกลับไปก่อนก็ได้หรือจะไปที่ Windows History ก็ได้นะครับแล้วคลิก History ย้อนขั้นตอนการทำงานกลับไปเนี่ยเราก็ค่อยๆคลิกไปนะครับนี่ยืดแขนหน่อยตรงไหนโค้งมากก็ยืดแขนยาวมากเสร็จแล้วตัดแขนกด Alternate นะครับหรือว่ากด Option แล้วคลิกเมาส์ลงไปตรงจุดที่เราทำเส้นโค้งล่าสุดอย่างเงี้ย ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย จุดขึ้นมาด้านบนก็เป็นเส้นตรงแล้วก็ถ้าเรา กดปุ่มนะครับอ่าอย่างเงี้ยครับเราก็กดปุ่มไปเรื่อยๆนะครับคลิกเมาส์ไปเรื่อยๆจน รอบแก้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำด้านหูจักในแก้วอ่าแล้วก็มา เริ่มสร้างเส้นผ่านชุดใหม่ขึ้นมานะครับอ่าคลิกจุดที่หนึ่งจุดที่สองกดเมาส์ค้างไว้ลากเมาส์เข้าหาตัวยืดแขนแล้วก็ลากไปเฉียงๆหน่อยนึงนะครับเฉียงไปทางขวามือนิดนึงก็ได้เป็นมุมเฉียงแบบนี้แหละ อ่าแล้วก็ค่อยๆทำไปแต่ถ้าเกิดองศาไม่ได้ก็ undo ไปก่อนนะครับ Ctrl Z หรือว่า Command Z ย้อนกลับไปก่อนแล้วก็เริ่มทำใหม่อาจจะมาทีละครึ่งหนึ่งก็ได้ทีละนิดละนิดก็ได้ครับเพราะเราสามารถที่ทีๆได้นะครับถ้าเกิดใครไม่ถนัด ลากแขนเป็นเส้นโค้งคุณก็สามารถคลิกเมาส์เนี่ยทีๆๆเลยนะครับไปรอบรูปภาพก็สามารถทำตัดภาพได้เช่นเดียวกันก็ออกมาได้สวยงามเหมือนกันอ่าเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด Windows Part ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ปกติเราจะ save part ไว้ก่อนก็ได้สำหรับใช้ในงานครั้งต่อไปแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ save part คุณสามารถจะสั่ง make selection เลยก็ได้นี่ผม save part ไว้ก่อนก็ตั้งชื่อหน่อยละกันอ่า อย่างเงี้ยนะครับจะตั้งก๊าซตั้งอะไรก็แล้วแต่สะดวกอ่ะ อ่าโอเค นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะแก้ไขเส้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราใช้เครื่องมือลูกศร สีเทาหรือสีขาวนะครับเราเรียกว่า direct selection ในมันจะอยู่คู่กับลูกศรสีดำนะครับ อ่าเนี่ยเราก็มาสามารถคลิกตามจุดต่างๆแล้วก็แก้ไขเส้นตรงเส้นโค้งขยับตำแหน่งเส้น ต่างๆที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยได้ตามที่เราต้องการนะครับจะแก้ไขยังไงก็ได้ โอเคเราค่อยๆปรับไปเนี่ยผมก็มาปรับองศานะครับให้มันเส้นมันแนบไปกับรูปมากที่สุดเพื่อเวลาตัดไปแล้วจะไม่ติด background อันเก่าของรูปไปจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกที่ปุ่มสีขีดอีกครั้งหนึ่งหน้าต่าง part นะครับแล้วก็ ตั้งค่าขอบเบลอนิดนึงใส่ค่า feather radius อันนี้ผมจะใส่ตรงไปสัก ศูนย์จุดห้า พิกเซลนะครับใส่เยอะไม่ได้นะเพราะใส่เยอะมันจะ ขอบมันจะเบลอมากไปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ Copy เก็บไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไป Copy เก็บไว้อันนี้ไม่ติดเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปใช้ลูกศรน่ะไปเลือกไว้อันนี้ผมเลือกใหม่โอเค นะครับผมเปลี่ยนเป็นลูกศรดำก่อนคราวนี้ผมก็เลือกทั้งสองชุดก่อนเมื่อกี้ผมไปคลิกแต่ด้านนอกนะครับด้านในมันก็เลยไม่เจาะช่องให้คราวนี้เดี๋ยวผมต้องสั่ง make selection ใหม่อ่ามาคลิกคราวนี้เลือกทั้งสองด้านในที่เป็นช่องที่ผมทำไว้เจาะ หูแก้วน้ำแล้วอ่าโอเคใส่ค่าเดิมเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็ edit copy ครับ กลับมาที่หน้าต่างอันนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับ กลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาแผงไม้เนี่ยเข้าไปวางนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกที่หน้าต่าง layer background นะครับ ที่หน้าต่าง layer นะครับ ที่เป็น background ของรูปแผงไม้นี้นะครับ เสร็จแล้วผมสั่ง select all แล้วก็ใช้เครื่องมือ move tool เนี่ยลากลงมา drop ลงมาอีกหน้าหนึ่งคือลากไปวางทับบนภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วภาพที่นั้นมันก็จะถูกนำมาวางไว้บนงานที่เราต้องการครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะปรับขนาดภาพให้ได้ตามที่เราต้องการ คราวนี้เราก็จะมาจัดองค์ประกอบภาพนะครับ อันนี้คือผมใช้ move tool นะครับในเรื่องการเลื่อนตำแหน่งภาพ หลังจากที่ได้องค์ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ crop ภาพนะครับ จะ crop ภาพ อ่า ผมก็เลือกเครื่องมือนะครับ สี่เหลี่ยมมา แล้วผมก็วาดครอบลงไปครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะไปที่คำสั่ง image crop อ่า พอ crop ปุ๊บ ก็จะ crop ภาพตามที่เราได้ตีกรอบ selection เอาไว้ หลังจากนั้นผมจะจบการทำงานคือสั่ง select deselect command D หรือว่า control D นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเฟดให้รูปแผ่นไม้นี่กลืนไปกับ background ข้างหลัง ผมจะใส่นะครับ layer mask เข้าไปนะครับ หลังจากใส่ layer mask เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกเครื่องมือ gradient นะครับ เลือกเครื่องมือเป็น gradient นะครับ แล้วจะเซตค่า gradient แล้วคราวนี้ผมจะเฟดขึ้นไปก่อนให้มันดูกลืนก่อน แล้วผมค่อยลบตรงขอบโต๊ะออกที่เป็นส่วนที่เป็นโค้งๆอ่ะนะครับ อ่า ผมก็เฟดขึ้นไป ค่อยๆเฟดไปทีละนิดนะครับ พอเฟดได้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะขยายขึ้นมา แล้วคราวนี้ผมจะเลือกเครื่องมือพู่กันนะครับ มาทำการสร้างแมสนะครับ บางส่วนขึ้นมาตรงบริเวณขอบขอบโต๊ะนะครับ ส่วนที่เป็นโค้งๆด้านบนนะครับ ที่คุณเห็นครับ ติดกับแผ่นไม้เห็นไหมผมจะค่อยๆสร้างแมสนะครับ อ่า บังภาพอันนี้ไปนะครับ โอเค ก็ปรับเป็นสีขาวนะครับ ลบแมสบางส่วนออกนะครับ ให้มันพอดีกับขอบโต๊ะโค้งๆของเราเนี่ย อ่า โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมจะ paste รูปแก้วน้ำเข้ามา ผมก็สั่ง edit paste อ่า พอเข้ามาเสร็จ ผมไปเลือกเครื่องมือ move tool ครับ ย้ายแก้วน้ำมา เดี๋ยวผมต้องปรับย่อขยายภาพนะครับ แล้วก็สเกลภาพลงมา จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม control นะครับ แล้วไปคลิกตามมุมภาพต่างๆ เพื่อจะจัดนะครับ มุม perspective นะครับ จับ distortion มันอะให้มันได้แบบทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ให้แก้วน้ำเนี่ยมันดูแบบถูกมุมอะตอนนี้มันอาจจะดูแบบตีบๆหน่อยนะครับ เป็นมุมตีบก็คือมันแบบจากข้างบนใหญ่ลงมาข้างล่างเล็ก ผมจะขยายให้มันแบบดูใกล้เคียงกันนะครับ เป็นการแก้ไของศาของภาพนั่นเอง เราสามารถกดปุ่ม control เนี่ยค้างไว้แล้วก็ไปคลิกตามจุดต่างๆเนี่ยได้เห็นไหมอ่าเอาจุดกด control ค้างไว้นะครับอ่าโอเคนะครับในเครื่องไม้ก็กด option นะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วกด enter นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเงาผมก็เลือกเครื่องมือวาด วงกลมนะครับ เป็น selection วงกลมมาก่อนเพื่อจะทำเงาแก้ววาดลงไปเสร็จแล้วเนี่ยผมไปที่คำสั่ง select แล้วก็ transform selection เพื่อที่จะ ปรับมุมปรับขนาดของไอ้ selection วงกลมวงรีเนี่ยที่เราทำเป็นเงาเนี่ยเอาไว้ให้มันได้มุมได้องศาหรือว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ พอปรับอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะใส่สีดำลงไปนะครับ เดี๋ยวลองปรับก่อน โอเคนะครับผมก็เอียงนิดนึงนะครับ ปรับขนาดยืดหดตามมุมต่างๆให้ได้ตามที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ โอเค กด enter จากนั้นเนี่ยผมจะเทสีลงไปนะครับ ผมก็เลือกเซตค่าสี foreground เป็นสีดำแล้วผมก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer ก่อน มันจะได้ไม่ไปปนกับแก้วน้ำที่เราได้คัดมา จากนั้นเทสีดำกด alternate delete นะครับ หรือว่า alternate backspace ก็ได้ นะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่คำสั่ง filter blur Gaussian blur แล้วผมจะใส่ค่า blur ลงไปตามที่ต้องการ คุณก็ลองเริ่มปรับค่า blur ดูนะครับ ตรงนะครับ ตรงเนี้ยตรงค่า radius พอได้เสร็จแล้วคลิกโอเค จากนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนโหมด layer เป็น multiply นะครับ แล้วผมจะลดค่า opacity หรือค่าความเข้มของเงาลงเนี่ย ให้มันมีความเข้มตามที่เราต้องการ ให้มันดูเหมาะสมกับภาพด้วยนะ อ่า ผมก็ปรับโอเคประมาณนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อความลงไป แต่ส่วนที่ก็พิมพ์ข้อความเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ ตรงขอบแก้วน้ำด้านบนให้มันใสก่อน ผมก็เลือกเครื่องมือวาด selection เนี่ยที่เป็นวงกลมเหมือนเมื่อกี้นะครับ มาวาดให้มันแบบพอดีกับขอบตรงคอแก้วมันนะครับ ให้เป็นวงรีประมาณคอแก้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะ copy เก็บไว้นะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับขนาดก่อนก็ไป select transform selection เหมือนเดิม ปรับขนาดของ selection เนี่ยให้มันมีขนาดใกล้เคียงกับตัวขอบแก้วหรือว่าคอแก้วกาแฟนี้นะครับอ่าตรงที่เป็นฝาบิดนะครับ ที่เป็นเกลียวบิดเนี่ยอ่าเราก็จะปรับไปนะครับ โอเค พอปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวกด enter นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Ctrl J หรือ Command J เพื่อจะ copy layer นี้เอาไว้นะครับ เป็น layer ที่เราจะทำให้ ตรงด้านบนของแก้วเนี่ยนะครับ ตรง ขอบปากแก้วเนี่ยมันใสอ่า copy เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะเปลี่ยนโหมดเป็นสกรีนนะครับอ่าพอเป็นสกรีนปุ๊บเราก็จะเห็นเลยเนี่ยว่ามันใสแล้วอ่าโอเค เห็นไหมครับ อ่าส่วนข้างล่างเนี่ยเราจะลืมนะ ต้อง ไปลบทิ้งด้วยนะครับไอ้ส่วนที่เป็นแบบแก้วข้างล่าง โอเค แล้วก็ปรับไป ปรับความใสตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ถ้ามันยังใสมากไปนะครับ เราก็ลด opacity เพิ่ม opacity ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดมันใสน้อยไปก็ลด opacity ลง หรือว่าถ้าเกิดมันปรับแล้วยังไม่ค่อยโอเค เราอยากให้มันดูขุ่นๆหน่อย เราสามารถ copy layer เนี่ยมาซ้อนกันเป็นสอง layer ได้ แล้วก็ลองเลือก blend layer ที่มันต่างกันดู อาจจะเป็นแบบ screen หรือเป็น overlay อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาปรับ opacity ของ layer นั้นนะที่เรา copy ขึ้นมาใหม่เนี่ยให้มันดูเหมาะสมเนี่ย เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะครับ แต่การ blend เนี่ยการให้ความใสเนี่ยก็ต่างกัน เราชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองดู แต่คำนึงว่าให้มันดูใกล้เคียงความจริงนะ เสร็จแล้วผมก็ลด opacity ลง โอเค เพื่อจะซ่อน นะครับ background เก่าไปด้วย แล้วก็ให้มันเห็นแบบความใสทะลุไปด้านหลังที่เป็นแผ่นไม้นะครับ แล้วมีดอกไม้อยู่ข้างหลังเนี่ย อ่า แล้วก็ลองปรับตามที่เราชอบแล้วกันนะครับ ลอง blend ดูนะ ลองฝึก blend ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผมก็จะมาเลือกทั้งสาม layer อันนี้แล้วผมจะไปใส่ link layer ใส่ลูกโซ่ครับที่หน้าตา layer อยู่มุมแถบด้านล่างนะครับ ตัวฝั่งซ้ายเลยอ่านะครับ ข้างๆตัวหนังสือ F กับ X ที่เป็นปุ่ม Layer Style นั่นเอง แล้วก็ใส่ Link Layer เข้าไว้ จากนั้นเนี่ยผมไปเลือกเครื่องมือวาด Object วงกลมนะครับ เพื่อจะพิมพ์ข้อความให้มันโค้งไปตามรูปวงกลมที่เราต้องการ เพราะนี้เราต้องการทำตัวหนังสือโค้งนะ เราก็ต้องวาดเส้นเนี่ยนะครับ วาด Object ขึ้นมาเป็นเส้นไกด์ก่อน เพราะถ้าเกิดไม่มี Object เป็นเส้นไกด์เนี่ย มันจะทำตัวหนังสือโค้งๆไม่ได้ เสร็จแล้วผมก็เอาเครื่องมือพิมพ์เนี่ยมาคลิกครับ อ่า คลิกลงไป อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆคลิกลงไปเลยนะครับ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะให้เราใส่ มันจะใส่ข้อความตัวอย่างลงมาให้ก่อนในเวอร์ชันสองพันยี่สิบ อันเนี้ย แล้วคราวนี้ผมก็ไปปรับขนาด เลือกฟอนต์ เลือกแบบฟอนต์ตามที่ต้องการจะพิมพ์ลงไป โอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพิมพ์ข้อความที่ผมต้องการลงไปนะ คุณก็ลองเลือกฟอนต์ เลือกแบบนะครับ เลือกสีฟอนต์อะไรเงี้ยตามที่เราต้องการก่อน อ่า จากนั้นเนี่ยผมก็เลือก อ่า ถ้า เจ็ดสิบสอง ยังใหญ่ไม่พอ เอาเท่าไหร่ดี แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า นี่ผมก็ค่อยๆเพิ่มขนาดฟอนต์เข้าไป แล้วลองพิมพ์ดูนะครับ อ่า ผมจะพิมพ์ coffee time อ่า โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเลือกฟอนต์ใหม่ ฟอนต์นี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเลือกฟอนต์ใหม่ คลิก อ่า เพิ่มขนาดหน่อยดีกว่า นะครับ ผมก็เลือก ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยลองเพิ่มขนาดดู อันนี้ผมคลิกปุ๊บ เสร็จแล้วผมกดลูกศรขึ้นที่คีย์บอร์ดนะ ขยายขนาดตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าลดขนาดก็คือกดลูกศรลงครับ แต่ว่าคุณต้องปาดในช่องขนาดตัวหนังสือให้เป็นแถบสีฟ้าก่อนนะ อ่า เป็นไฮไลท์ที่เราจะเลือก แล้วก็ค่อยๆ คลิกไป จะค่อยๆใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเลือกฟอนต์ อ่า เลือกฟอนต์ดู เวลาที่เราทำงานก็สามารถเลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการได้นะ ถ้าสมมุติเรามีสินค้าขายเนี่ย ปกติเราใช้ฟอนต์ไหนเป็นฟอนต์หลักๆเนี่ย อาจจะเลือกไว้สักสองสามฟอนต์ ฟอนต์ไทย ฟอนต์หนึ่ง ภาษาอังกฤษฟอนต์หนึ่ง หรือว่าเผื่อๆไว้อีกฟอนต์หนึ่งไว้ทำตัวเป็นคำบรรยายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลือกแบบฟอนต์เอาไว้เนี่ย แล้วเราก็ใช้ตัวนี้บ่อยๆ มันก็จะได้ดูเป็นแบบสร้าง brand identity ให้กับสินค้าของเราด้วย หรือว่าร้านอาหาร หรือว่าเมนูอาหารเราด้วยนะครับ ไว้เรื่องพวกนั้นเดี๋ยวผมค่อยพูดในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบใน Illustrator อีกทีในการเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฟอนต์นะครับ เลือกแบบตัวหนังสืออะไรเงี้ย โอเค พอเราได้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะใช้ Move Tool นะครับ ขยับตำแหน่งเนี่ยเข้ามาวางไว้ใกล้ๆแก้วน้ำ แล้วเดี๋ยวผมจะปรับขนาดอีกทีนะครับ โดยการใช้คำสั่งนะครับ edit transform edit free transform นะครับ ในการปรับขนาด ซึ่งเวลาเราย่อขยายขนาดตัวหนังสือใช้ edit free transform ได้นะครับ รวมถึงการหมุนด้วยเนี่ยเนี่ยผม free transform เลย ถ้าเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า สองพันยี่สิบ นะครับ หรือว่า สองพันสิบเก้า คือให้กด Shift ไว้ด้วยนะ เวลาที่ย่อขยาย แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่ๆไม่ต้องนะครับ rotate ได้เลย เพราะถ้าเกิดไปกด Shift มันจะทำให้ขนาดตัวหนังสือมันเพี้ยนได้นะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นะ แต่เวอร์ชันเก่ากว่า สองพันสิบเก้า ต้องกดนะครับปุ่ม Shift เสร็จแล้วเราก็เลื่อนจัดตำแหน่งให้ได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมก็ค่อยๆขยับมาจัดวางตำแหน่งเพื่อให้มันตรงกับที่เราต้องการ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วงานชิ้นนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้เพื่อนๆทุกคนก็ต้องลองไปฝึกทำดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Channel เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์ Facebook นะครับ Wizard Digital Art ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้หรือว่าไปสอบถามใน inbox ได้เลยนะครับ ถ้าอยากเรียนออนไลน์นะครับ วิชาต่างๆที่ผมสอนทั้ง Illustrator Photoshop นะครับ Affinity Photo ก็สอบถามกันมาได้ทาง inbox ใน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ